HBD My BFF ดิว อริสรา เปิดโพสต์ซึ้งอวยพรวันเกิด กุ๊บกิ๊บ เพื่อนรักที่เคียงข้างกันนานเกือบ ยี่สิบ ปี มิตรภาพแน่นแฟ้นยาวนาน ดิว อริสรา เปิดโพสต์ซึ้งอวยพรวันเกิด สามสิบหก ปี กุ๊บกิ๊บ สุมนทิพย์ เพื่อนรักที่เคียงข้างร่วมสุขทุกข์กันนานเกือบ ยี่สิบ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนรักเพื่อนซีที่อยู่ร่วมสุข ร่วมทุกข์กันมายาวนานมากๆสำหรับ ดิว อริสรา และ กุ๊บกิ๊บ สุมนทิพย์ ที่แม้ว่าจะต่างคนต่างมีครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้า แต่ทว่าก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักรักปนอบอุ่นหัวใจออกมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามอยู่เสมอ อย่างล่าสุด วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิว อริสรา ก็ได้เปิดโหมดซึ้งถึงเพื่อนสุดที่รักด้วยการ โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความอวยพรวันคล้ายวันเกิดสาวกุ๊บกิ๊บเอาไว้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า Forever grateful for the real one in my life last but not least Happy birthday to my บี เอฟ เอฟ at จี จี กับกิ๊บ สิบห้า มาช้าแต่ มานะแบบนี้ในทุกๆปีแต่ในแต่ละปีคำอวยพรที่อยากขอพรให้เพื่อนก็เปลี่ยนไปเสมอ ด้วยความที่เราสองคนต่างเห็นความเติบโตของกันและกัน ภูมิใจในกันและกันและมั่นใจในกันและกันว่าหันมาครอบครัวของเราทั้งคู่อยู่ตรงนี้เพื่อกันและกันเสมอ มันเลยแทบไม่รู้ว่าจะอวยพรอะไรมากมาย เพราะเชื่อว่าเราทั้งคู่มีคำตอบในชีวิตที่ชัดเจนแล้วว่าอะไรคือคำตอบของชีวิตพวกเราและมันอยู่ตรงข้างหน้าพวกเราแล้วโดยไม่ต้องไขว่คว้าตามหาอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นในปีนี้สิ่งที่เพื่อนคนนี้อยากจะอวยพรให้ แอท จี จี กับกิฟ สิบห้า เพื่อนรักคือขอให้เพื่อนรักมีสิ่งที่เพื่อนรัก รักมีสิ่งที่ทำให้เพื่อนรัก มีความสุขคงอยู่กับเพื่อนรักไปเสมอตราบนานเท่านานนะ และอะไรที่เพื่อนรักต้องการมากไปกว่าสิ่งที่มีอยู่แล้ว ขอให้พรนั้นสมหวังเพื่อให้เพื่อนรักมีความสุขขึ้นไปอีกนะรักเสมออยู่ตรงนี้ข้างกันเสมอจะเกือบ ยี่สิบ ปีละค่ะ สุดๆไปเละเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน Love you และทางสาวกุ๊บกิ๊บก็ไม่พลาดเข้ามาตอบกลับเพื่อนรักสั้นๆแต่สุดซึ้งไม่แพ้กันว่า รักมึงเท่าจักรวาลเราต้องแก่ไปด้วยกันนะ สุมนทิพย์เหลืองอุทัยเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นบุตรของมณฑลเหลืองอุทัยกับชนาภาชินชวนิตบิดารับราชการตำรวจส่วนมารดาเป็นแม่บ้านเธอมีพี่ต่างบิดาห้าคนจากการสมรสครั้งก่อนของมารดาขณะอายุราว หกถึงเจ็ด ขวบ บิดาและมารดาหย่าร้างกัน เธอจึงอยู่ในการดูแลของมารดามาโดยตลอด โดยเธอและครอบครัวนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก